อ่ะก่อนหน่อยก่อนนะ ก่อนนะ
งอนเลย
นี่หอมไหม มา หอมไหม แล้วก็อย่าโมโหไปต่อยหมอนอีก ใครบอกไม่มีคน ต่อยหมอนเลย นะ
ไม่มีใครเล่นด้วย
จู จู เรามันอารมณ์สูง
จะให้อุ้มจะให้อุ้ม
เดี๋ยวพ่อขับ เราจะไปอาบน้ำก่อนนะลูกนะพ่อจะไปตัดผมนะลูกนะ ไปลูก เมื่อวาน ออกกี่โมง